แย่งแฟนคนอื่นแล้วเนี่ย ยังทำตัว สำเลว ชั่ว
ด่าพวกเราเหรอ
เอออุ๊ยอุ๊ย จ่ายเพชรสิ นี่ แล้วทำไมคุณวายุไม่เอาเรื่องมันอีกอะฮะ
ขนาดฉันบอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาทนายนะเขายังบอกว่าอย่าทำให้เรื่องยุ่งยากเลย
นี่ดาวแกไปเอาสัญญาที่คุณวายุเซ็นมาก็พอ
สัญญาอยู่ที่เพชรอะ เพชรเก็บสัญญาของทีมงานทุกคนป่านนี้คงฉีกทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
นี่ไงมันไม่บริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกฉันว่านะต้องมีหลายคนที่โดนมันโกงแน่
ช่างมันเถอะแก เราทำอะไรไม่ได้หรอก ขนาดคนโดนโกงอ่ะเขายังไม่คิดจะเอาเรื่องเลย
โปรไฟล์คุณเพชรเนี่ยดีมากเลยนะคะ ผ่านงานมาแล้วทั้งในประเทศแล้วก็งานต่างประเทศเลย
ทำงานกับเพชรไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลยนะคะ เพราะว่าเพชรเนี่ยเป็นคนที่ คิว ซี งานเองทุกอย่างตั้งแต่ทีมงานเลยล่ะค่ะ
เข้ามา
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบว่าคนในข่าวเนี่ย ใช่คุณเพชรหรือเปล่าคะ
นางสาวที่มีชื่อเหมือนสิ่งของมีค่าราคาแพง แต่กลับมีพฤติกรรมสวนทางกับชื่อ เวลาที่นางรับงาน นางจะทำตัวเป็นนายหน้าหักหัวคิวทีมงาน แต่ไม่ได้หักธรรมดา หักชนิดที่เรียกว่าเก็บเงินสร้างบ้านได้เลยทีเดียว วิธีของนางก็คือจะเก็บสัญญาของทีมงานเอาไว้ โดยอ้างว่ากลัวจะทำหาย จากนั้นพองานเสร็จนางก็ตีเนียน บอกว่าหักเงินเป็นค่าหางาน ทุกคนต้องยอม เพราะไม่มีหลักฐาน หากใครคิดว่าเป็นเหยื่อนางสาวรายนี้ มาลงชื่อในคอมเมนต์ได้เลย อย่าปล่อยให้คนชั่วมีที่ยืนในวงการได้อีกต่อไป
ชนะเลิศ
เอาไปเลยหนึ่งร้อยไลค์
อุ้ยจัดไปเลยจ้ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามีข่าวแบบนี้ออกมา ทางเราคงรับคุณเพชรเข้าทำงานที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะ
จากนี้เนี่ยเพชรคงไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วแหละ สะใจเออ
เธอแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้จริงๆ
ใช่ ฉันแน่ใจ ถ้าไม่พอใจมากก็ไปฟ้องเอาเลย
ฉันนึกไว้อยู่แล้วว่าเธอต้องมาไม้นี้อย่าคิดว่าฉันไม่กล้า
วายุ
BugabooInter